Honkai Star Rail วันนี้เราอยู่กับตัวละครสี่ดาวธาตุลมที่อยู่ใน path ลบล้างอย่าง Sampo สวัสดีฮะเรา MawMeow ch เอง ก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหาคลิปนะฮะเราขอฝากสปอนเซอร์อย่างร้านเติมเกม Maru Shop ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นสายเติมแบบเราและอยากเติมเกมในราคาที่คุ้มค่าและถูกกว่าเติมเอง สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว ก็สามารถไปเติมได้ที่ร้าน Maru Shop ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน สะดวกและการันตีความปลอดภัย เพราะทางร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถไปสอบถามได้ที่เพจ Maru Shop ได้เลย หรือถ้าใครไม่สะดวกพิมพ์เนี่ยลิงก์เราแปะไว้ที่คำอธิบายคลิปแล้วนะฮะ Sampo นั้นถ้านับกันแค่ damage ต่อเนื่องนั้นก็นับว่าเป็นตัวละครสาย damage ต่อเนื่องที่เก่งและแรงที่สุดในตอนนี้และในอนาคตเลยก็ว่าได้ เพราะเนื่องจาก Sampo นั้นเป็นตัวละครธาตุลมที่เน้นในเรื่องการทำ damage ต่อเนื่องอย่างลมเฉือนที่แรงที่สุดในบรรดา damage ต่อเนื่องทั้งหมดเลย และเพื่อที่จะให้เข้าใจตรงกันนะฮะเรามาทำความเข้าใจ damage ลมเฉือนกันก่อนว่าทำไมมันถึงแรงกว่า damage ต่อเนื่องอื่นๆ ก่อนอื่นนะฮะเรามาเข้าใจกันก่อนว่า damage ต่อเนื่องนั้นมันทำงานยังไง damage ต่อเนื่องเนี่ยนับว่าเป็น debuff ประเภทหนึ่งที่จะสร้าง damage เมื่อเริ่มต้น turn ของตัวละครที่โดน debuff นั้นอยู่ ซึ่งในปัจจุบัน debuff ที่อยู่ในประเภทของ damage ต่อเนื่องก็จะมีทางฝั่งของไฟฟ้าที่เป็นช็อตไฟฟ้า ไฟที่เป็นไฟเผา ลมที่เป็นลมเฉือน และกายภาพที่เป็นเลือดไหล ส่วนที่เหลือเนี่ยถึงตามข้อมูลจะนับว่าเป็น damage ต่อเนื่อง แต่เท่าที่เราทดสอบดูใน Simulated Universe นะฮะ เหมือนธาตุอื่นๆเนี่ยจะยังไม่นับว่าเป็น damage ประเภท damage ต่อเนื่องนั่นเอง ซึ่งความพิเศษของ damage ต่อเนื่องลมเฉือนที่แตกต่างกับ damage ต่อเนื่องอื่นๆ นั่นก็คือการที่ damage ต่อเนื่องลมเฉือนนั้นสามารถซ้อนทับกันได้ สูงสุดถึง ห้า ชั้นกันเลยทีเดียว ต่างจาก damage ต่อเนื่องอื่นๆที่ไม่สามารถซ้อนทับกันได้ จึงทำให้การทำ damage ต่อเนื่องแต่ละครั้งเนี่ยมันรุนแรงกว่า damage ต่อเนื่องอื่นๆนั่นเอง และนอกจาก damage ลมเฉือนที่แรงกว่า damage ต่อเนื่องอื่นๆแล้วเนี่ย Sampo นั้นก็ยังมีความสามารถอื่นๆที่ส่งเสริม damage ต่อเนื่องอีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาดูข้อมูลความสามารถของ Sampo กันเลยดีกว่า เริ่มจาก skill ต่อสู้ skill ต่อสู้นั้นจะสร้าง damage ศัตรูเป้าหมาย หนึ่งตัว และจะสุ่มสร้าง damage เพิ่มเติมอีก สี่ ครั้ง ก็มันเหมือน skill ต่อสู้ของแอสตาเลยนะฮะ ต่อมานะฮะจะเป็น skill ท่าไม้ตาย skill ท่าไม้ตายเนี่ยจะสร้าง damage ลมกับศัตรูทั้งหมด และจะมีโอกาสที่ทำให้ศัตรูนั้นรับ damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้นเป็นเวลา สอง turn อีกด้วย ซึ่งสามารถเล่นคู่กับตัวละคร damage ต่อเนื่องอื่นๆได้อย่างเช่นทางฝั่งของเซอร์วอลน้องฮุก และคุณแม่ Kafka ที่จะเข้ามาใน patch หน้านั่นเอง ในส่วนของพรสวรรค์นะฮะพรสวรรค์ของ Sampo เนี่ยจะทำให้การโจมตีทุกครั้งของ Sampo นั้นมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะลมเฉือนเป็นเวลา สาม turn นั่นจึงทำให้ไม่ว่าการโจมตีปกติ skill ต่อสู้และท่าไม้ตายจะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะลมเฉือนได้นั่นเอง ซึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการเลื่อนขั้นตัวละครของ Sampo ก็ยิ่งทำให้ตัวละครนั้นเก่งขึ้นไปอีก ในระดับที่สองนะฮะจะขยายระยะเวลาของลมเฉือนจากพรสวรรค์ไปอีกหนึ่ง turn นั่นจึงทำให้ Sampo นั้นสามารถทำ damage ลมเฉือนได้ถึง สี่ turn กันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าแปะไว้ชาตินี้ก็น่าจะหมดอีกทีชาติหน้ากันเลยทีเดียว เลื่อนขั้นระดับที่สี่ เมื่อปล่อยท่าไม้ตายจะฟื้นฟูพลังงาน สิบ หน่วย ซึ่งช่วยได้มากเลยนะฮะในกรณีที่เล่น Sampo เป็นตัว support และเลื่อนขั้นระดับสุดท้ายนะฮะศัตรูที่ติดสถานะลมเฉือนเนี่ยจะสร้าง damage กับ Sampo ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรามองว่าไร้ประโยชน์นะฮะ และในเมื่อมันเป็นตัวละครสี่ดาวนะฮะเราก็ต้องพูดถึง Eidolon กันด้วย เริ่มจาก อี หนึ่ง นะฮะ อี หนึ่ง จะเพิ่มจำนวนครั้ง skill ต่อสู้อีกหนึ่งครั้ง รวมๆกันแล้วเนี่ยก็คือ หก ครั้ง ซึ่งเราบอกได้เลยว่าเยอะมาก อี สอง เมื่อศัตรูที่ติดสถานะลมเฉือนนั้นตายด้วยอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นรถชนตกบันไดหัวใจวายหรือแก่ตายไปตามอายุขัยก็ตามนะฮะ จะทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยติดสถานะลมเฉือนหนึ่งชั้น อี สาม เพิ่มเลเวล skill ต่อสู้บวกสองและการโจมตีปกติบวกหนึ่ง อี สี่ เมื่อ Sampo โจมตีศัตรูที่ติดสถานะลมเฉือน ห้า ชั้นขึ้นไป จะสร้าง damage อีก แปดเปอร์เซ็นต์ ของ damage ลมเฉือนนั้นทันที อธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ ปกติแล้วเนี่ย damage ลมเฉือนนั้นจะตันอยู่ที่ ห้า stack ใช่ไหมฮะ การโจมตีเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะไม่เพิ่ม stack เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามี อี สี่ เราจะสร้าง damage แปดเปอร์เซ็นต์ ของ damage ลมเฉือน ห้า stack นั้นนั่นเอง อี ห้า เพิ่มเลเวลท่าไม้ตายและพรสวรรค์บวกสอง และ อี หก ตัวคูณลมเฉือนจากพรสวรรค์นั้นเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรวมแล้วเนี่ย Eidolon ของ Sampo นั้นดีทุกอันเลยนะฮะ แต่ถ้าใครไม่มีจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถเล่นได้ไม่ต่างกันมาก เพราะส่วนมากก็แค่เป็นการเพิ่ม damage ก็เท่านั้น ไม่ได้ทำให้มันเล่นง่ายหรือเปลี่ยน gameplay แต่อย่างใด ฟังความสามารถจนสมองเหลวกันไปแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะปั้นตัว Sampo ยังไงดี เรามาเริ่มจาก Light Cone Light Cone ที่ดีที่สุดนะฮะก็จะเป็นประจำตัวของ Kafka นะฮะ แต่ของมันยังไม่มาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังไม่พูดละกัน แต่ที่ดีพอๆกันเลยนั่นก็คือประจำตัวของ Sampo นั่นเอง ที่จะเพิ่มอัตราการสร้างสถานะ และเพิ่มความเสียหายของ damage ต่อเนื่อง ที่ดีรองลงมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งของ Before the Tutorial Mission Start ที่ได้จากกิจกรรม ที่จะได้อัตราการสร้างสถานะที่สูงมากๆ และช่วยฟื้นฟูพลังงานในกรณีที่เราเล่นกับตัวละครลดค่าป้องกัน ให้เจาะจงหน่อยก็คือเพล่านั่นเองแต่ที่แรงกว่า สอง อันนี้นะฮะนั่นก็คือประจำตัวของเพล่าที่จะสร้าง damage แก่ศัตรูที่ติดสถานะ debuff เพิ่มขึ้น ซ้อนกันได้ สาม ครั้ง และเกร็ดความรู้นะฮะ ที่เราเห็น stack ลมซ้อนกัน สี่ถึงห้า ชั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันนับว่าเป็น debuff แค่อันเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอยากให้มันตัน สาม stack นะฮะก็ต้องเล่นกับตัวละครที่แปะ debuff อื่นๆด้วยนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีในตอนจัดทีมละกัน และสำหรับสายฟรีที่ดีเหมือนกันนะฮะก็แนะนำไปทางฝั่งของเฟอร์มาตาที่จะแลกได้จากร้าน Forgotten Hall นะฮะที่จะเพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้างและสร้าง damage เพิ่มขึ้นเมื่อศัตรูนั้นติดสถานะลมเฉือนและช็อตไฟฟ้าอีกด้วย แต่ข้อเสียของประจำตัวเพล่าและเฟอร์มาตานะฮะนั่นก็คือเราจะมีอัตราการสร้างสถานะที่น้อยมากนั่นเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ย Light Cone ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันยังมีที่เหมาะที่สุดเลยนั่นก็คือ Light Cone ห้าดาวฟรีๆที่ได้จาก Simulated Universe แต่เรายังพูดไม่ได้นะฮะเพราะมันยังไม่มา และข้อมูลเนี่ยมันก็ยังไม่ชัดเจน แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ Light Cone อันนี้นะฮะเหมาะสำหรับ Sampo และ Kafka มากๆเลย ทีนี้เรามาต่อกันที่ relic นะฮะ relic เซตที่ดีที่สุดก็จะเป็นเซตผสมอย่าง สอง ลมและ สอง พลังโจมตี ส่วนเซตสองชิ้นที่ได้จาก Simulated Universe นะฮะแนะนำที่สุดก็จะเป็นทางฝั่งของ Pain Galactic ที่จะได้อัตราการสร้างสถานะและเปลี่ยนอัตราการสร้างสถานะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นพลังโจมตี หรือถ้าใครไม่มีจริงๆเนี่ยก็สามารถใส่เป็น Space Sealing Station ไปก่อนก็ได้นะฮะ แต่จะไม่ดีเท่ากับ Pan Galactic นะฮะ แต่ใส่แก้ขัดไปก่อนก็ได้ ในส่วนของออฟหลักตัวสำหรับใครที่ใส่เป็น Light Cone ที่บวกอัตราการสร้างสถานะไปแล้วเนี่ยก็ใส่เป็นพลังโจมตีได้เลย แต่ถ้าใครไม่ได้ใส่เนี่ยจริงๆก็แนะนำให้ใส่อัตราการสร้างสถานะไปหน่อยก็ดีนะฮะ แต่สำหรับใครที่ไม่ใส่ก็ได้นะถ้าคิดว่าดวงดีพอ รองเท้าใส่เป็นพลังโจมตีเชือกถ้าเน้นในส่วนของ support เนี่ยในกรณีที่เล่นคู่กับ Kafka ก็ใส่เป็นรีพลังงาน แต่ถ้ารู้สึกว่าเรารีพลังงานทันทุกๆสอง turn อยู่แล้วเนี่ยก็ใส่เป็นพลังโจมตีได้เลย และลูกแก้วแน่นอนว่าต้องใส่เป็นโบนัสความเสียหายลมนั่นเอง ได้ Light Cone และ relic กันไปแล้วนะฮะทีนี้เรามาดูในส่วนของทีมกันต่อเลยดีกว่า ตัวละครที่เหมาะที่สุดในทีม damage ต่อเนื่องนั่นก็คือทางฝั่งของ เพล่านั่นเองนะฮะ เพราะเพล่านั้นมีความสามารถในการเพิ่มอัตราการสร้างสถานะให้กับทั้งทีม อีกทั้งยังมีท่าไม้ตายที่สามารถลดค่าป้องกันศัตรูทั้งหมดได้อีกด้วย ซึ่งการลดค่าป้องกันนั้นสำคัญมากๆกับทีม damage ต่อเนื่อง เพราะเนื่องจาก damage ต่อเนื่องนั้นมันไม่ได้เป็น damage ก้อนใหญ่อะไร นั่นจึงทำให้เวลามันไปหักลบกับเกราะศัตรูแล้วเนี่ย damage ของเราก็จะหายไปเยอะพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการลดค่าป้องกันของศัตรูนั้นจะเป็นการเพิ่ม damage ให้ทีมนี้อย่างมากเลยนั่นเอง ตัวต่อมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งของคุณแม่ Kafka นะฮะที่จะช่วยเร่ง damage ต่อเนื่องที่ Sampo ทำเอาไว้ หรือถ้าใครไม่มีซึ่งแน่นอนว่ายังไม่มีใครมีนะฮะตัวที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของเซอร์วอลและน้องฮุกนั่นเอง และตัวสุดท้ายเนี่ยก็สามารถใส่เป็นตัวกันตายอย่างตัว heal หรือตัวโล่อะไรมาก็ได้เลยนะฮะแต่ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ Sampo หนุ่มหล่อหน้าตากระร่อนคนนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นตัว damage ต่อเนื่องที่เก่งมากๆเลยตอนนี้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำ damage หรือในเรื่องของการ support ก็ตาม และในอนาคตเนี่ยยังเป็นตัวที่ดีที่สุดสำหรับทีม Kafka อีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครรอคุณแม่ Kafka เนี่ยก็ปั้นตัวละครไว้รอกันได้เลยนะฮะแต่ก็เหมือนเดิมนะฮะถ้าใครมีคำถามอะไรหรืออยากเพิ่มเติมมาให้รู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเรานะฮะเราอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว แต่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะฮะเจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วเจอกัน